82 พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะ อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขัดถูวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ข้อใดกล่าวถูกต้อง เราดูก่อนนะคะ วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า อ่ะครูยกตัวอย่าง ลูกโป่งขึ้นมาหนึ่งลูก ถ้าลูกโป่งลูกนี้เป็นกลางทางไฟฟ้า หมายความว่าประจุบวกและประจุลบในวัตถุมันจะต้องมีประจุไฟฟ้าอยู่นะ ประจุบวกกับประจุลบมันต้องเท่ากัน ถ้ามีประจุบวก2ประจุลบก็จะมี2แบบนี้ถือว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า แต่ถ้า นะ อันนี้ครูอธิบายให้เข้าใจก่อน ถ้าลูกโป่งอันนี้มีการไปขัดถูกับอะไรก็ตามแล้วประจุในนี้ของเขาเนี่ยประจุบวกนะคะ มันอยู่เท่าเดิม แล้วประจุลบเนี่ย ที่ตอนแรกมีอยู่2ตัวดันหลุดออกไปหาชาวบ้าน หลุดออกไปข้างนอก ถ้าแบบนี้เนี่ยบวกมันจะมากกว่าลบมันก็จะเกิดนะคะ การเกิดขั้ว วัตถุจะมีขึ้นแรงไฟฟ้าบวกเกิดขึ้นนะคะ ไม่เป็นกลางละอ่ะแต่ถ้าลูกโป่งลูกเดิมไปขัดถูกับวัสดุแล้วประจุลบไม่ได้หลุดออกไปของเดิมมีบวก2แล้วก็มีลบ2ประจุลบไม่ได้ออกหลุดออกไปแต่ไปรับประจุลบมาจากชาวบ้านเขา ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าประจุไฟฟ้าลบมันมากกว่าแรงวัตถุจะมีแรงไฟฟ้าเป็นลบนะคะ จะเป็นแรงไฟฟ้าลบ ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าจะเกิดเป็นประจุลบขึ้นมา อ่ะดังนี้เข้าใจแล้วนะว่าการเกิดเป็นกลางทางไฟฟ้าของวัตถุนะ แล้วก็การเกิดประจุไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบขึ้นที่วัตถุเนี่ย เนื่องมาจากว่า มีการเคลื่อนที่ของประจุหรืออิเล็กตรอนนะที่เป็นประจุลบ เท่านั้น ประจุลบเท่านั้นที่มันมีการเคลื่อนที่ไม่เกี่ยวกับประจุบวกนะ ประจุบวกไม่เคลื่อนที่เข้าแล้วก็ไม่เคลื่อนที่ออกมันจะอยู่ของมันยังไงก็อยู่ของมันอย่างนั้นอ่ะทีนี้มาดูก่อนช้อย ที่หนึ่งกอไก่ก่อนการขัดถูวัตถุ มีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าอ่ะใช่หมายถึงวัตถุที่ไม่มีประจุไฟฟ้าเอาไม่ใช่นะมันต้องมีประจุไฟฟ้าถ้าเป็นกลางเนาะแต่เท่ากันขอไข่อ่ะข้อนี้ก็ผิดเนาะภายหลังการขัดถูวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าจะส่งผลให้วัตถุทั้งสองชนิดมีประจุตรงกันข้าม ภายหลังการขัดถูแล้วถ้ามันมีการสูญเสียประจุออกไปอันนึงมันก็ต้องเป็นบวกลูกโป่งเกิดบวก อีกวัตถุอีกตัวหนึ่งรับลบไปมันก็ต้องเกิดเป็นลบเพราะฉะนั้นอย่างนี้ถูกต้องนะคะ ข้อควายเราสามารถทำให้วัตถุเป็นกลางไฟฟ้า ให้กลายเป็นวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าจากเป็นกลางทำให้มันเป็นวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าได้ โดยการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าบวก ใช่ไหมครูบอกแล้วว่าประจุไฟฟ้าบวกถ่ายโอนไม่ได้ดังนั้น ข้อนี้ก็ผิดนะคะมันจะถ่ายโอนได้เฉพาะประจุลบ ดังนั้นก็จะถูกเฉพาะ ข้อของข้อเดียว